วันนี้นะครับพวกเราสองคนก็จะมาบุกกันที่คณะศิลปกรรมศาสตร์
เพราะว่าวันนี้เขามีงาน
Character Exhibition
เราไปดูกันดีกว่าว่ามีกิจกรรมอะไรสนุกๆมาให้พวกเราทำกันบ้าง ไปเลย ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาข้างในงานกันแล้ว
แล้วก็ต้องบอกกันเลยว่ารอบๆเนี่ยก็คือเขาจะมีการ present นะครับว่าผลงานของตัวเองเนี่ยเขา present อะไรบ้าง
แล้วผลงานแต่ละอย่างเนี่ยคือพี่ๆทำเองหมดเลยสวยมาก
ก็สวัสดีค่ะนามปากกาเทเลลิสค่ะ คอนเซปต์งานเนี่ยก็จะเป็นสไตล์การ์ตูนยุคโชโจมังงะยุค เจ็ดสิบ แปดสิบ การ์ตูนก็จะเป็นการ์ตูนตาหวานนะคะ งานก็จะออกมาแบบมีความอลังการติดความโรโคโค่อะไรประมาณหนึ่ง
จริงๆมันมี story นะทุกคนอันนี้อันนี้คาดเดาจากพี่นะครับนักศึกษาก็จะทำโปสเตอร์มาจากโปสเตอร์ใช่ไหมและในโปสเตอร์เนี่ยก็จะมี story ตัวละครชื่ออะไรมีอะไรบ้าง ซึ่งบอกเลยว่าเป็นเขาเรียกว่าการ create ของนักศึกษาเนาะแต่มันมีเยอะมาก oh my god สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
กูเมนค่ะ
การ์ตูนชื่อทาม
ชื่อคิมนะคะ ชื่อไกด์ค่ะ
ผมอยากรู้ครับว่าแรงบันดาลใจในการทำผลงานชิ้นนี้นะมีอะไรบ้างครับ
จริงๆคอนเซปต์งานนี้มันคือเอา character ที่เคยวาดก่อนอันเนี้ยมาเพิ่ม story เพิ่มธีมเพิ่มทุกอย่าง จนออกมาเป็น Red Journey เห็นทุกคนตอนนี้ค่ะ
มาจากการที่แบบชอบดูหนังจีนที่ใช้พลังอะค่ะ แล้ววันนี้ก็จะเกี่ยวกับพวกมังกรหนูก็มีความชอบมังกรเพราะมันรู้สึกว่ามันเท่ก็เลยเอามาประยุกต์ใช้กับ character ค่ะ
ทำไมพี่ถึงเลือกสาขาหรือคณะนี้ครับ
ด้วยความที่มันมีวิชาที่เกี่ยวกับ character design แล้วก็ชอบอะไรแบบนี้เป็นพิเศษ ก็เลยรู้สึกว่าถ้าเข้ามาเรียนก็เป็นทางของเราพอดีค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วดูตัวอย่างของงานรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดูว่าเขาน่าจะเรียนตรงกับสายที่ชอบอะค่ะ พวก character อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เชิญน้องๆที่อยากจะเข้าเรียนในปีนี้หน่อยได้ไหมครับ
ก็อยากจะเชิญชวนน้องๆให้มาสาขานี้กันเยอะๆนะคะ อาจารย์เขาค่อนข้างใจดีแล้วก็แบบให้คำแนะนำได้ดีมากเลยค่ะ
อาจารย์ก็ใจดีทุกคนเพื่อนก็น่ารักกันหมดนะคะ
เรียนสนุกค่ะมากันได้เยอะๆนะคะ
เราสามารถเลือกรูปภาพที่แบบเราชอบที่สุดในงานนี้ได้ โดยการแปะสติกเกอร์สีส้มที่เขาให้มาตอนที่เราลงทะเบียนก่อนเข้างานเราอ่ะชอบผลงานนี้มาก เราชอบลายเส้นอันนี้มากเหมือนกัน เราก็เลยจะเลือกผลงานอันนี้ค่ะ นี่แปะต่อจากเขาไปได้เลย แต่ละงานเขาก็จะมีบอกด้วยว่าทำไมเขาถึงเลือก character นี้มีนิสัยลักษณะยังไง คือเขามีอธิบายอยู่ตรงนี้ให้ด้วยเป็นไงเลิศมากนี่แหละศิลปกรรมมกรุงเทพอ่ะ
เธอน่ารักมากอันนี้ สี่สิบ ใช่ไหมครับ แล้วก็อันนี้อีก <laughs> อยากได้อะเรียบร้อยโดนเสียตังค์เรียบร้อย
เรามา custom ตุ๊กตาของตัวเองกันค่ะ มีชิ้นเดียวหนึ่งเดียวในโลก เราอยากทำเป็นแบบนี้แต่ว่าอยากได้สีนี้ จะเป็นหน้าน้องแล้วก็อันนี้จะเป็นหูของน้องเราได้หน้ากับหูน้องมาแล้วเป็นไงล่ะ เริ่มเป็นตัวเป็นตนแล้วคือน้องมีรูปร่างแล้วจมูกมันไม่อยู่ตรงกลางหน้าก็เริ่มจะยู่แล้ว และตอนนี้เราก็ได้เวิร์กช็อปน้องเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนดูนี่น่ารักมาก
เป็นยังไงกันบ้างคะก็วันนี้บอกเลยว่าสนุกมากๆกับคณะศิลปกรรมศาสตร์นะครับ
ก็สำหรับน้องๆคนไหนนะคะ ที่สนใจคณะศิลปกรรมศาสตร์นะคะ สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บ
ดับเบิลยู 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 ดอท บี ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช
บ๊ายบาย